คลิปนี้ถึง สอง ล้านไลค์นะคะ ก็จะกินให้ดู
To be young and in love in New York City. To not know who I am, but still know that I'm good long as you're here.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่ที่ร้าน eleven A M คือเป็นร้านที่แบบคาเฟ่ชื่อดังที่หนึ่งของขอนแก่นเลยก็ว่าได้ เพราะว่าแบบมีพี่เมอาที่เป็น beauty blogger มาเปิด
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เนี่ยนะคะ เมย์จะพาทุกคนไปทัวร์ eleven A M Cafe and Space
อ่ะถ้าใครยังไม่รู้จักพี่เมอานะคะซิงก็จะแปะรูปไปให้ดูเลยนี่คาเฟ่นี้ก็จะเป็นแบบอืมออกมินิมอลออกสายเกาหลีหน่อย มีวิวใครแบบชอบถ่ายรูปก็มาได้เลยนะคะ แบบไม่จำกัดแล้วก็เมนูอ่ะน่ากินมากเค้กแบบเยอะสุดๆไปเลยค่ะเราเข้าไปดูกันดีกว่าไหมโอเค เชิญเลยค่ะเข้ามาก็จะเจอต้นคริสต์มาสก็จะมีแบบที่นั่งเยอะมากแต่เราจะ
I like me better when I'm with you. I knew from the first time I'd stay for a long time, 'cause I like me better when I like me better when I'm with you.
วันนี้เราก็จะมาสั่งน้ำกัน
เขิน
สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
มีเมนูอะไรแนะนำบ้างคะ
ถ้ามีเมนูแนะนำจะเป็นตัวเอ่อ signature ของทางร้านนะคะ eleven A M Black ค่ะ กับ eleven A M Green หรือว่าลูกค้าสนใจเป็น special เมนูพิเศษที่มาเฉพาะช่วงคริสต์มาสไหมคะ
จะเป็นหกอันนั้นเหรอคะ
ใช่ค่ะ จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ
Waking up in this bed next to you,
สตรอเบอรี่ช็อกโก้ขายดีนะคะ
the day just passes by.
ดูอันนี้ไหมดูเข้ากับคริสต์มาสดีอะ
อันไหนนะ
คลาสสิกชีสเค้กไหมคะ เดี๋ยวเอาสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ให้เลย
เอา
ใช่
เอาอันนี้ก็ได้
เป็นคลาสสิกชีสเค้กนะคะ
เอาไหมเอาอีกไหม
นี่อันนี้ยังน่ากินเลย ไหนว่าจะมาทุบอันนี้
เออว่ะเอาอีกดีไหม
อะไรมาอะไรมา
ของมันมาแล้ว
อะไรมา
ก็คือเมนูของ signature ทางร้านมาแล้วนะ
นี่
น่ากินเปล่า อันนี้ก็จะเป็นซานต้าช็อกนะ ก็จะมีนมชมพูแล้วก็ช็อกโกแลตอยู่ข้างล่าง อันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ fudge เลือดสตรอเบอรี่เลยค่ะ
น่ากินมาก
น่ากินมาก มันมีวิปครีมตรงนี้ด้วยอ่ะ แล้วก็มีเค้ก เป็นคลาสสิกชีสนะคะ ดูสตรอ ตอนนี้ค่ะซี
ใหญ่มาก เมื่อกี้พี่ทางร้านบอกว่าเอาเลือกลูกที่ใหญ่ที่สุดให้
ใช่เอาลูกที่ใหญ่ที่สุดมาเลยนะคะ
เริ่มชิมเลยไหมตื่นเต้น
ขอเริ่มชิมเลยไหมตื่นเต้นมากเลยครับ วันนี้เราก็อยากมาเจอพี่เมย์นะแต่ว่าที่ร้านบอกว่าพี่เมย์จะเข้ามาตอนเย็น อดเลย ลองชิมกันดูเอ๊ะหรือว่าเราควรดูดจากข้างบนลงมาข้างล่างดีนะเป็นสูตรเป็นสูตร
เราดูดข้างล่างก่อน
หลอดไปไม่ถึงข้างล่าง อร่อยมากอร่อยอร่อยสุด
ผสมกันหรือยัง
ๆมันอืมเป็นแบบนี่เราดูดมาจากข้างบนลงมาข้างล่างเลยแล้วมันก็จะแบบรสชาติแบบ ตอนแรกมันก็จะได้รสชาติของนมสตรอเบอรี่ใช่ไหมแล้วมันก็จะลงมาข้างล่างเป็นนมช็อกโกแลตเว้ยแล้วแบบอร่อยมากเข้ากันมาก ต้องมาลองนะคะในซีซั่นนี้ Delicious Delicious
อยากให้ลองอันนี้
อันนี้อันนี้เอาหลอดนี้ได้ไหมได้
ได้
อันนี้
<laughs> ของเขาเองแหละทุกคน
ใช่ของตากล้องเองแหละค่ะแต่เราจะแอบกินเพราะว่ามันอร่อยน่ากินมาก ขออนุญาตตากล้องนะคะ อืม ดูดค่อนข้างยากแต่ว่าอร่อย
อืมหวานไหม
เป็นแบบ หวาน หวานน้อย
อืม
สำหรับสาย healthy โดยเฉพาะอันเนี้ยแล้วก็มันจะมีวิปครีมอ่ะ ไม่หวานเลี่ยน
แต่วิปครีมไม่ healthy หรือเปล่า
วิปครีมไม่เลี่ยนทุกคนมันแบบหวานพอดีพอดีแล้วก็แบบ มันเข้ากับสตรอเบอรี่มากแล้วแบบอืม อีกสักพักหนึ่งตาก็ไม่ต้องกินดูดหมดนี่เลย
ดูมาเลย
อันนี้เป็นชีสเค้กนะคะ ก็ มันเปรี้ยวๆ มันมีความเปรี้ยวของ ชีสอ่ะแล้วมันเข้ากับเค้กอร่อยเป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่เราเคยกินชีสเค้กเรายังไม่เคยกินชีสเค้กเลย Delicious Delicious ทางเราก็จะกินเค้กจะหมดแล้วตากล้องก็คือถ่ายถ่าย <laughs> เมื่อกี้ทำปากอะไร ไม่ไหวแล้ว
มันอ้วนไงเราก็เลยต้องแบบ
ทำไม่ได้ไงติดเหล็ก ใจนึงก็อยากอยู่ถึงตอนเย็นนะอยากเจอพี่มีอาแต่ว่าแบบ เรามีทัวร์ไปต่อเราต้องไปต่อนะคะชีวิตต้องไปต่อเราต้องไปร้านคาเฟ่ต่อ แต่คาเฟ่ที่เราจะไปนี้น่าจะอยู่ในเมือง ประมาณนั้นอะ ที่พาเดินไปดู รอบๆร้านนะว่ามันมีอะไรบ้างคือแบบสวยมาก จริงๆ ไปเราเดินไปดูรอบๆร้านกัน
To be young and in love in New York City. To not know who I am, but still know that I'm good long as you're here with me. To be drunk and in love in New York City. Midnight into morning coffee, burning through the hours talking. Damn. I like me better when I'm with you. I like me better when I'm with you. I knew from the first time I'd stay for a long time, 'cause I like me better when I like me better when I'm with you.
ไอ้ยะ มาถ่ายรูปกันนะคะตรงนี้ วิวสวยมากทุกคน แบบ สวยจริงๆ จะมีมุมถ่ายรูป ชิงชูชูชู
I like me better when I like me better when I'm with you.
เมื่อกี้ก็คือไปถ่ายรูปกันมาก็คือถ่ายรูปจนหัวฟูไปเลยค่ะ อร่อย เอออาจารย์บอกว่าห้ามพูดคำว่าอร่อย จะบอกว่าอะไรเนี่ย มาชิตะ delicious delicious อัสมาชิตะ delicious ยาโยอิ อร่อยภาษาอังกฤษแปลว่าอะไรนะโออิชิ
อร่อยภาษาอังกฤษ
เอออร่อยภาษาญี่ปุ่น
โออิชิ
โออิชิ
มัชิตา มัตไซโอภาษาเกาหลีมัต
โออิชิ มาชิตะโย ถ้ากินน้ำแล้วปวดฉี่เราก็ต้องมาฉี่ที่ห้องน้ำ เป็นแบบรีวิวห้องน้ำให้พี่เขาอะ เขิน ห้องน้ำสวยมากทุกคน มีคนเราต้องเรียกเราค่อย ก็ตกแต่งสวยมากเลยอะ ลื่นร่มรื่นมากบอกเลยก็คือกินกาแฟเสร็จแล้วก็แบบอยากมาดูสวน ก็มีชั้นสองข้างบนด้วยนะแต่ว่ายังไม่เปิด ค่ะเราก็จะจบการนำเสนอคาเฟ่พี่เมย์อาเพียงเท่านี้ twelve eleven เอ เอ็ม เพียงเท่านี้นะคะ เส้นทางการมานะคะก็จะอยู่หลังตลาดหกสิบสองบล็อกเลยมาอีกนิดนึง อยู่ด้านขวามือใช่ไหมตากล้อง
ใช่อยู่ด้านขวามือ
ใช่ก็จะเจอต้องสังเกตดีๆนะเพราะว่าบางเมื่อกี้เราขับรถเลยมาแล้ว คือแบบก็สวยมากอยากให้ทุกคนได้มาลองนะคะเครื่องดื่มก็ดีสมกับราคา ถ้าแบบ ถ้าแบบสมมติว่าทุกคนคิดว่าแบบมันอาจจะแพงไปแต่เราคิดว่ามันเหมาะแล้วนะกับวิวแบบนี้แล้วก็ค่าเครื่องดื่มที่เขาคงจะรวม ค่า service อะไรต่างๆไว้ในนี้หมดแล้วอะ แต่เราอะ ก็จะเข้าไปสั่งอีกเพราะว่าอร่อย <laughs> ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ ร้านต่อไปเราต้องไปชิมร้านต่อไปกันเถอะ ถึงแล้วนะคะร้านที่สองที่เราจะมาวันนี้ งงละสิว่าคือร้านอะไรดูจากสภาพสภาพแวดล้อมสิคะ ก็คือร้านเค้ก ร้านนี้ก็จะชื่อว่าร้านมาลิกนะคะทางเข้ามาคือลึกลับมาก คือซีนกับตากล้องก็คือหลงกันไปแล้วจ้า ไม่มี จี พี เอส
อันนี้บังเอิญมานะคะ
ใช่บังเอิญมา
<laughs> บังเอิญ
แล้วทางเข้าร้านอยู่ตรงไหนเอ่ย ว้าว
โหหน้าร้านสวยมาก
เด็กสุดยอดด้วย
หน้าร้านสวยมาก โหข้างในเค้กแบบ คุณแม่
เค้กเยอะมาก
คือ
เราไม่น่ากินข้าวมาก่อนเลย ลอง
애써서 활짝 웃었던 날에 밤은 왜 더 어두울까? It keeps bringing me down, down, down. 음, 모두 너무 쉽게 내뱉던 말 아마 들리겠지 머지않아. I've heard enough, I've heard enough of the things that I'm not. 세상이 바뀌어가도 아직 나는 그대로인 걸.
ไปกินก่อน
ใช่ เพราะตอนนี้ฉันกำลังถ่ายอยู่แล้วซินก็กำลังกินอยู่ค่ะทุกคน เมื่อกี้บอกว่าอะไร เมื่อกี้บอกว่าจะรีวิวนะคะ
ก็มันอร่อยมันอดใจไม่ไหวกินหอมมาก
เอาค่ะ เราจะเริ่มใหม่ค่ะทุกคน อ่ะ รีวิวใหม่
<laughs> เริ่มใหม่เริ่มใหม่
<laughs> โอเค
มาค่ะ เราก็จะมากินกันนะคะ
นี่มันคือเค้กอะไรคะ
เรามาชิมเค้ก มันคือเค้ก white choc velvet ค่ะทุกคนแบบอื้อหือ
ราคาเท่าไหร่
เก้าสิบเก้าบาท จุกๆแต่ว่าทางร้านอะมีเค้กเยอะมากเลยนะ
อื ม
ว่าเราอะอยากกินแบบไหน เราอยากกินเค้ก velvet ที่มันจะเป็นสีแดงชั้นๆอะแบบน่ากินมากแต่ว่ามันหมดมาไม่ทันเว้ย
ใช่
ก็เลย
มันเป็น signature ของที่นี่ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ อืมมาชิตะ
<laughs>
โออิชิ มีองุ่นด้วย
ไหน มันเป็นชั้นหรือเปล่า มันเป็นชั้นเค้ก
กินไปเลย
ดอกไม้กินได้หรือเปล่า น่าจะกินได้นะ
อยากกินดอกไม้จังเลยค่ะ
ถ้าทุกคนกดไลค์คลิปนี้ถึงสองล้านไลค์นะคะ ก็จะกินให้ดู <laughs> โอเค
เราจะกินดอกไม้เหมือนที่เรากินใบไม้ของร้านพี่เมอานะคะ ว่าเป็นไง อ่ะอร่อยนะคะ ใครอยากกินก็กินได้นะ
ไม่ได้ เดี๋ยวเด็กมาดู <laughs> เดี๋ยวจะกิน ไม่ควรแนะนำ ปิดเลย แบนเดี๋ยวนี้
ต่อมาก็จะเป็นเราสั่งเป็นเอสเปรสโซ่ร้อนนะคะไอ้ก็จะมีเอสเปรสโซ่แบบเพียวๆเลย แล้วก็ก็จะมีอันนี้คือน้ำยาทำเสน่ห์ของเราเอง <laughs> ไม่ใช่ อันนี้ก็จะเป็นไซรัปนะคะ ที่เอาไว้ใส่ในเอสเปรสโซ่เพราะมันขมใช่ไหม เราก็ต้องใส่เพื่อความหวาน แต่เราชอบความขมไง เราก็จะใส่นิดเดียวพอ พอกรุบกรุบรู้สึกเป็นแบบผู้ดีอังกฤษเวอร์
ใช่ไหม
เป็นร้านแบบชั้นสูงมากทุกคน
แล้วคือมันหอมมากเลยนะทุกคน คือเราเข้าไปในร้านอะเราแบบได้กลิ่นแบบตบจมูกแบบผู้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 
อืม กินแบบเขาเปิด เปิดเข้าไปใช่ไหมบึ้งอืม
ใช่กลิ่นของเขาจะเน้นเออไปทางดอกไม้เนาะอืม
หอม อร่อยมาก ซึ่งทางเราก็อยากจัดอีกปอนด์หนึ่ง
ปอนด์หนึ่งเลยเหรอคะ ชิ้นหนึ่งพอไหมคะ
ไม่ใช่สิเออชิ้นหนึ่ง
<laughs>
เออ จะบอกว่า ตอนเช้าอ่ะ เราไปใช่ไหม เราเจอพี่เมย์ด้วยเว้ย แล้วคือ เราอ่ะอยากไปทักมาก แต่ว่าแบบกลัวพี่เมย์ยุ่งอยู่ คือแบบหันไปมองก็แบบ พี่เมย์ก็จะจับนู่นจับนี่จับนั่น แล้วก็แบบปรึกษากับตากล้องว่า ไปดีไหม ไปดีไหม ไปขอพี่เมย์ถ่ายรูปดีไหม คือแบบอยากให้พี่เมย์ออกจาก ออกแบบ ออกแบบคลิปกับเรามากเลย แล้วก็ไม่กล้า เพราะว่าเห็นว่าพี่เมย์ยุ่งก็เลยแบบ เออปล่อยให้พี่เมย์จัดการร้านไป เพราะว่าคนก็เริ่มเยอะแล้วอ่ะตอนนั้น เราก็เลยแบบทำได้แค่ ได้แค่มอง มองพี่เมย์ <laughs> ทำงาน หันมาอีกทีก็คือพี่เมย์หายไปแล้ว หายไปในกลีบเมฆไปเลยค่ะ ก็คือแบบเฮ้ย เสียใจก็คือพี่เมย์หายไปแล้วค่ะตอนนี้เราก็อยู่ข้างบนกันแล้วนะคะ ข้างบนก็จะมีมุมถ่ายรูปเยอะมาก สวยมากเลยดูดูทุกคน เราชอบนะ แล้วก็จะมีแบบโต๊ะเก้าอี้วางอยู่สวยมาก นี่ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปอีกมุมสวยมากจริงๆฮัลโหล
เย้
จบไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็คือ
อร่อยมากค่ะทุกคน
สุดปังอยากแนะนำให้มาร้านนี้ค่ะ เพราะว่าร้านเป็นร้านเค้กที่ อร่อยแล้วก็แต่งร้านสวยมาก
จริงค่ะทุกคนสวยมากดูคือมุมข้างหลังอะคือแบบ โอ้โหมันเลิศ
เป็นแนวแบบมินิมอลไหม
อืมกึ่งดอกไม้เนาะกึ่งมี
กึ่งมินิมอลกึ่งยุโรป แต่ว่าเส้นทางอะมายากมาก
ใช่ค่ะทุกคนคือยังไงเล่าเหตุการณ์
คือแบบ มันอยู่ในซอกซอยซอกซอย เราดูแบบแผนที่ก็แบบ เอ๊ะเอ๊ะทางนี้ไหมนะ เหมือนจะไม่ใช่แต่ก็ใช่ แต่เราก็มาจนได้ เดี๋ยวเราจะแปะแผนที่ไว้ให้นะคะว่ามันมายังไงจุง
นี่คือทางที่มา
นี่คือทางที่มานะคะ
น่ากลัวมาก ทางนี้ด้วย
ก็คือแบบไม่รู้เลย มันเหมือนแบบเป็นบ้านคนจริงๆนะ
อืม
แต่ก็มาแล้วก็มีคำว่ามะลิเราก็เลยอุ่นใจ เออเรามาเรามาถูกเว้ย
ใช่ ตรงนี้ feel สวนมาก feel แบบสวนหลังบ้าน
ส่วนแรกของบ้านบ้านเราเองค่ะทุกคนเชิญนี้ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบไหมแต่ว่าร้านที่ซินพามาก็คือติด
ใช่
top ในขอนแก่นที่แนะนำนะคือร้าน อีเลฟเว่น เอ เอ็ม แล้วก็ร้านมะลิเค้กนี้อร่อย ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะทุกคน จากฮอมั่วซั่วเมื่อกี้นะคะ
มา Eat มั่วซั่วที่
เซเว่นค่ะ อันนี้กินอะไรคะ
กินแกงเขียวหวาน
เฮ้ยหอมมากเฮ้ยเหมือนแกงขี้เหล็กเลย
ฮะ แกงขี้เหล็ก
เคยกินแกงขี้เหล็กไหม
ที่แบบมันเป็น
ใบ
ขี้เหล็กอะเหรอมา
ใช่ อืมเหมือนเลยอะ
หอมแล้วก็ก็มีไก่
เบื้องหน้าที่สดใสคือเบื้องหลังที่ยากจนนะคะ <laughs> ได้สโลแกนเฉยเลย
เห็นกินแบบ โอ้ของแพงแบบนี้ไม่มีตังค์ค่ะสปอนเซอร์เข้าได้นะคะทุกคน
เข้าเลยเดี๋ยวนี้ เข้าเลยตอนนี้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ อีกหน่อยไม่มีอะไรกินแล้วนะ
อร่อย อร่อยเฉยไม่คาดหวังแต่อร่อยมาก
กินกินกินตั้งใจกิน